สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเที่ยวดานังกัน นะคะ นี่ก็ มาคนเดียว นะคะ มาคนเดียวก็ จะให้เพื่อนๆ ได้เห็น บรรยากาศ ดานังในห้องกัน นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม นี่บรรยากาศในห้อง ดานัง เดี๋ยวจะให้ดูวิวทีหลังนะ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำก่อน นี่คือ เดี๋ยวเราจะ ชมบรรยากาศ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานดราก้อนนะคะ ตอนคืนก็จะเล่นไฟ กัน ตรงนี้สะพานอะไรก็ไม่รู้จักหรอก <laughs> นะคะ ก็มาอยู่ที่นี่สัก12 วัน นะคะ มาเที่ยว คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะ เที่ยวอะนะ เรานะ ตอนแรกเราจะจองโรงแรมริมทะเลแล้ว ไปไปมามาเราจองโรงแรมตรงนี้ ตรงนี้เราจองตรงนี้5 วัน จองริมทะเล5 วันดีกว่าเนาะ อันนี้มันหูย เพื่อนๆอย่าหาทำนะคะ คืนเงินไม่ได้ด้วย นะคะ น่าจะจองตรงนี้5 วัน ริมทะเล5 วัน เนาะ แต่ตอนแรกเขาให้เราไปห้องฝั่งนู้น เราบอกฝั่งนู้นฉันไม่เอา เธอเปลี่ยนห้องให้ฉันใหม่เลย เขาก็เลยให้เรามา เข้าห้องนี้ แล้วกลางคืนจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะคะ กลางคืนจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน มันก็จะมี อันนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้เป็นระเบียงอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ข้างนอกก็ แสงสี ประมาณนี้ ที่นี่ดานังนะคะ อันนี้ที่เราอยู่เป็นชั้น 22 ค่ะเพื่อนๆ ชั้น 22 ว่าจะไปตลาด ตลาดก็ห่างจากนี่ โอ้นั่นนะสนามบินอยู่ตรงโน้นเอง แอร์เอเชีย แอร์เอเชียกำลังบิน สนามบินอยู่ไม่ไกลจากนี่ นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เรื่อยๆอีกนะคะ อันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ก็ห้องก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ตอนแรกห้องใช้ไม่ได้ เราขอเปลี่ยน เราบอกเธอหาห้อง ฉันอยู่นาน เธอหาห้อง แล้วเธอหาห้องให้ฉันเลย หาห้องให้ฉันใหม่ด้วย ฉันไม่โอเคห้องนี้ เราต้องแย้งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่แย้งมันก็ให้เราอยู่ห้องนั้นแหละ เราก็เลยหาห้องให้เราใหม่ นะเดี๋ยวกลางคืนเรามาดูการเล่นไฟของสะพานดราก้อนบริดจ์ นะคะเพื่อน